โอเคค่ะกราบสวัสดีค่ะมาพบกับช่องกัญญาพัชมารักนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นซูเปอร์ซาลาหรือว่าเกม Among Us แบบตัวตัวโตขึ้นอ่ะ ก็เอาไปเอาไป search ได้หรือว่า พูดเฉยๆก็ได้ว่าซูเปอร์ซาร์นะคะ ได้ยินไหมเอ่ย โอเค เดี๋ยวย้ำอีกรอบนะ สามารถเอาไป เออเขาเรียกว่าอะไรอะสามารถเอาไปโหลดตามได้นะคะ คือพูดว่าซูเปอร์ซาร์ก็ได้ หรือว่าใครพิมพ์ภาษาอังกฤษเป็นหรือว่าแบบใครพิมพ์ภาษาอังกฤษเป็นก็แล้วแต่เลยนะ แต่วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะทุกคน คือว่าตอนเช้าปวดท้องเนาะก็ ก็เลยหยุดเรียนไป แต่ตอนนี้ก็เริ่มหายเจ็บแล้วแหละ ก็คือเริ่มหายเจ็บแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยเข้าเกมสิ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะโผล่ในเกมเลย โอเคนะคะ แล้วเราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นธรรมดาก็พอ เอาแบบไม่มีลูกเรือไม่อยากเป็นลูกเรือสิบคนพอปะไม่เอาไม่เอาสิบคนสิบห้าคนดีกว่า อ่ะสิบห้าคนนะคะ ไป เริ่มเลย รอเวลาอ่ะมาแล้ว เราจะได้เป็นอะไรด้วย ดูก่อนคนเข้ามาครบหรือยัง อันนี้เข้าครบยากอยู่นะ อันนี้ ปิดไมค์ไปเลยค่ะ โอ้ใครอ่ะ คุณบาปหนานะคะ เป็นเจ้าของห้อง ใครอ่ะดาวเด่นก็คือแมวทองเราจะได้ตัวอะไร ขอให้ได้เป็นฆาตกรอะตัวแฝงอะ อุ๊ยอะไรดีอะฉันอยากเป็นวิญญาณมาก แต่เราไม่สามารถเลือกสิ่งที่อันนั้นได้แล้วนะคะ
และตอนนี้
สวยเลยโอเคเราอยาก
ม่านก็เปิดขึ้นแล้ว
เราอยากเป็นวิญญาณด้วยประเด็นนะโอเคมาเริ่มเป็นวิญญาณก็คือตัวกลางนั่นเอง เราต้องค่อยๆพยายามให้คนจับไม่ได้ โดนฆ่าแล้วก็ไม่เป็นไรอุ๊ยวิญญาณจะตายด้วยไหมอ่ะไม่เป็นไรทำไปก่อนเถอะกลัววิญญาณมันจะตายด้วยไม่เคยเป็นวิญญาณด้วยนะประเด็นคืออยากเป็นนานมากแต่ไม่เคยเป็นเลยด้านล่างไม่มีโอเค เราไม่มี quest นะคะ ก็คือภารกิจปลอมนั่นแหละ ก็คือทำอะไรก็ได้ ให้โดนฆาตกรฆ่าเลยนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นวิญญาณเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้เลยใคร เราจะเปิดไมค์บอกด้วย ช่วงนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงเลยนะ โอเค ไป let's go คือบอกเลยว่าอาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ด้วย อืม คือหยุด คือพูดไม่ทันเลยล่ะ แต่ฉันว่าสีเหลืองเป็นแน่นอน ฮะ หรือว่าเขาเป็นนายอำเภอจริงๆวะ มีนายอำเภอหรือเปล่า มีหรือเปล่า โอเค มีนายอำเภอจริงๆ ข้ามไม่รู้อะ เขาบอกว่าเป็นนายอำเภอก็เชื่อเขาไปก่อนตาหนึ่ง ตาเดียวเองจะเป็นไรไป ถ้าเขาเป็นจริงๆเขาจะฆ่าเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ แต่ว่าดาวเด่นของเราโดนไปแล้วนะคะทุกคน เวลห้าสิบแปด โอ้เยอะมาก แล้วเราเวลเท่าไหร่ละตอนนี้แปดเองอะ ผ่านไปกี่นาทีแล้วอะ สามนาทีเองอะ โอ้ขอพูดก่อนนะคะว่า เออเออโอเคโหวตสักทีก็อยากให้โหวตแล้วอะ เพราะว่า เดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกัน ตอนโหวตเสร็จ อือหือ ข้ามหมดเลย เอ้า มีคนบทนี่หรอ ก็คือไม่มีใครโอ้คุยข้ามเยอะมาก เสียงฝนรินมาอีกแล้ว หวังว่าเน็ตไม่หายแล้วกัน เราต้องรอให้คนที่เป็นฆาตกร เอ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย อีกแล้ว ซ้ำซ้ำซ้ำเท่านั้น ซ้ำซ้ำ อุ๊ย ติด รีบซ้ำเลย สี่แปด สี่ สาม โอเค เออ ว่าแต่ใครที่เคยเป็นแบบพวกวิญญาณก็บอกได้นะ เพราะว่าช่วงนี้ ไม่ได้เล่น อ่า เป็นอะไรเลย อะไรอ่ะ อุ๊ย มีคนตายอีกแล้ว มีคนตายอีกแล้ว ฉันตอนไหนฉันจะโดนฆ่าเนี่ย ฉันไม่กล้าพูดละ ฉันไม่กล้าพูดแล้วอ่ะ กลัวว่าเขาจะสวนมาอีก ก็เงียบๆไปก่อน เดี๋ยวเปิดเสียงแล้วกัน
หมอไม่ทันชุบอ่ะ
ไม่แน่คนนี้ คนที่
รีบไปไหน
เป็นคนที่ชื่อว่าสุดหล่อนะคะ
มันเป็นจอมประกาศอย่าไปชุบมา
เขาก็อาจจะเป็นหมอก็ได้นะ เพราะเขาโวยวายเรื่องหมอตั้งสองสามรอบแล้ว
เราช่วยให้แล้วเราช่วยให้แล้ว
เราไม่รู้อะไรเลยก็ขอข้ามแล้วกันนะ
ก็โหวต เอามา ขอข้ามแล้วกัน
ก็มีคนข้ามเหมือนเรานะ มีคนโหวตสีน้ำตาลหนึ่งอีกแล้วเหรอ
ข้าวข้าวตัวออกจากปากของตก
แต่ไม่ใช่คนเก่า เรามีคนเปิดไมค์เขาปิดไมค์ก่อนแล้วกันอะ
ใครเมื่อกี้เธอเลย
ปิดไมค์ไม่กล้าเปิดอะ มันเสียงดังอะ แต่ก็สงสัยอะ เราไม่ได้ทำอะไรเลย เราไม่ได้เป็นลูก ใช้อะไรได้บ้างเออเนี่ย คือคนอยู่ที่คลังเยอะ มากๆแล้วเขาเออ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  ไม่คือฉันได้เป็นวิญญาณแล้วอีกแล้วเหรอ ฮะ จะบอกนะ เดี๋ยวแป๊บนึง พ่ายแพ้ผู้บุกรุกถูกโยน จากอวกาศอีกคืออะไรวะ อ๋อคือ คนนี้นะเขา อะไรวะ งง คือไม่ได้เป็นวิญญาณอีกแล้ว
ความยุติธรรม
เอ้ยเป็นวิญญาณแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
จะไม่ทรยศตัวมันเอง
โห มาตรงนี้ มีต่อ อี พี สองนะทุกคน เดี๋ยว อี พี สองมาต่อให้ โอเค